สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel นะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง chutinan channel ค่ะ โครงการคนละครึ่งเฟสห้า เริ่มใช้งานได้ในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ วิธีเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังเพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่แอปเป๋าตังค่ะ จากนั้นใส่รหัสผ่านเข้าแอป เมื่อใส่รหัสผ่านแล้วจะขึ้นโฆษณามาแบบนี้ให้เรากดปิดไปได้เลยค่ะ เลือกตรง G Wallet แถบสีฟ้า และกดตรงคำว่าหน้าหลักตรงนี้ค่ะ จากนั้นกดตรงคำว่าเติมเงินเข้า G Wallet แล้วจะมาที่หน้านี้นะคะ เป็นหน้าธนาคารที่จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกใช้ธนาคารไหนในการโอนเงิน พี่เลือกเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ ธนาคารอื่นก็ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ และวันนี้นะคะ วิธีที่พี่จะใช้เติมเงินเข้าแอปเป๋าตังก็คือ การโอนผ่านแอป Banking ของธนาคารกรุงเทพนะคะ พี่ก็จะเลือก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพนะคะ เมื่อกดแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามองตรงตัวเลขเยอะๆนะคะ ให้เรากดไปตรงคำว่าคัดลอกค่ะสำหรับคนที่มี Mobile Banking อยู่ในมือถือเดียวกันนะคะสำหรับใครที่มี Mobile Banking อยู่อีกเครื่องนึงหรือจะให้เพื่อนเติมให้นะคะ ก็จดหมายเลขไปนะคะ เมื่อกดคัดลอกจะขึ้นว่าคัดลอกสำเร็จ ให้เราปิดแอปของเป๋าตังนะคะ จากนั้นไปเข้าแอปธนาคารเพื่อทำการโอนเงินค่ะ จากนั้นเราก็ไปเข้าที่ Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพนะคะ ที่อยู่ในเครื่องเดียวกัน เข้ามาแล้วกดเติมเงินค่ะ ใส่รหัสผ่านเข้าแอปให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้เรากดไปตรงเติมเงินพร้อมเพย์ G Wallet ตรงตัว P ตรงนี้ค่ะ เมื่อกดเข้ามาก็จะเจอกับหน้าแบบนี้นะคะ ตรงหมายเลข e-wallet ตรงนี้ให้เรานำหมายเลขที่เราคัดลอกเมื่อกี้จากแอปเป๋าตังนะคะ มาวางตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับคนที่คัดลอกเพื่อมาวางนะคะ ให้แตะก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็แตะอีกครั้งหนึ่งแล้วกด paste นะคะ หรือวางนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหมายเลข e-wallet แบบนี้ จากนั้นใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมค่ะ จากนั้นกดคำว่าตกลงนะคะ จากนั้นกดตรงคำว่าต่อไปค่ะ และกดยืนยันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คเงินที่แอปเป๋าตังกันค่ะ เงินก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งร้อย บาทที่เติมเมื่อกี้ สำหรับวิธีการเติมเงินง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่อง chutinan channel เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ